ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะมื้อนี้แอดพามาตามโค้งสุดท้ายของแม่เพชรร้อยล้านนะคะ สุดท้ายของสุดท้ายอีหลีค่ะท่านผู้ชมมาตามตัวเลขแนวทางของแม่เพชรร้อยล้านเนาะค่ะเนาะไปฟังนำกันค่ะว่าแม่เพชรร้อยล้านสิว่าจังใดนะคะบ้านแม่เพชรก็มีต้นไม้หลายๆค่ะท่านผู้ชมแอดก็เลยพาท่านผู้ชมมาชมเฮ้ยนี่ดอกอะไรสวยๆชงโคใช่ไหมท่านผู้ชมคะนี่ค่ะสวยมากเลย บ้านแม่เพชรมีดอกชงโคนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะบ้านแม่เพชรมีดอกชงโคสวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวไปฟังนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะว่าแม่เพชรร้อยล้านโค้งสุดท้ายแม่เพชรทั้งสิว่าจังใดเนาะค่ะเนาะไปฟังนำกันเลยค่ะ หลังจากที่แม่เพชรให้มาเอ่อเที่ยวที่แล้วนะคะแม่เพชรติดแปดเลขแม่เพชรติดแปดอย่างเดียวเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะโค้งสุดท้ายแม่เพชรสิเหลือจักตูนะคะไปฟังนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะพี่เพชรสวัสดีค่ะ
เลย สวัสดีค่ะ
จ้าพี่เพชรคะ
ดูเปิดไฟกัน ค่ะ
มื้อนี้มาขอโค้งสุดท้ายค่ะแม่เพชร
โค้งสุดท้ายก็มาเลย
โค้งสุดท้ายสุดท้ายของสุดท้าย สุดท้ายจริงๆเนาะ
ไป สุดท้ายของ
เพราะว่าวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดพรุ่งนี้ยี่สิบแปด
คนลืมก็ออกแล้ว
มื้ออื่นก็ออกแล้วนะคะท่านผู้ชมคะมื้อนี้พามาติดตามตัวเลขแนวทาง
โค้งสุดท้ายคืองวดนั่นแล้วสามศูนย์กับศูนย์แปดสองตัว
เออโค้งสุดท้ายของแม่เพชรร้อยล้านนะคะท่านผู้ชมคะแม่เพชรสิว่าจังใดเชิญติดตามรับชมรับฟังนำกันเลยค่ะ
นี่เนี่ย โค้งสุดท้ายเด้อจ้านี่แปดแปดสี่เลขล่างแปดแปดนี่
นี่ค่ะ อันนี้คือโค้งสุดท้ายนะคะ
แปดแปดห้าเลขล่างแปดแปดนะคะ
โอ้ยตัวชัดเจนดีเนาะ
แดงจึงคืงอยู่ไปตะออกว่าสันรางวัลที่หนึ่ง
อ่า อันนี้คือโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้แม่เพชรเจรจาเลย
ค่ะ ถ้าคือเก่ามันก็ออกเลขสามตัวอยู่นี่สี่จุดนี่ล่ะตะกี้สองห้าแปดก็อยู่นี่หนึ่งห้าเก้าก็อยู่จุดนี้
จ้า อืม อืม
มองหันมองหันเมื่อกี้มันเป็นศูนย์แปดสามอยู่นี่จ้ะ
อืม
เลขล่างแปดแปดแล้วก็เจ็ดแปดแค่นี้นะมันไม่หลายตัว
ค่ะ
ตามสูตรมัน
โค้งสุดท้ายของแม่เพชรคือแปดแปดสี่กับแปดแปดเหรอ
จ้ะ จ้ะแปดแปดแปดห้า
แปดแปดห้ากับแปดแปดอีกอ๋อ
แปดแปดแล้วก็เออ ถ้าตามสูตรถ้ามันออกคือจังอันสองห้าแปดมันก็ออกเลยแปดห้าแปดเลขล่างแปดแปด
อืม อืม ชุดบนล่างคือสี่แปดห้าแปดหกแปดหกเก้า
มันไง จ้ะ จ้ะ จ้ะเก้าแปด
เก้าแปด
แปดหก
แปดหกอ้าเรียกคืองามแท้
จ้ะ เลขงามงามมีแต่เลขดังทั้งนั้น
จ้าเออแม่นอีหลีเรียกดังอีหลี
แต่ว่าเลขเฮ็ดก่อนเลขนาทีเดียวเลขออกนี่แล้วเรียบร้อยก่อนก่อนอาจารย์ปล่อยเด้
ใช่ใช่ ใช่
เออเฮานี่สิบ่ได้เอาเลขผู้ใดมาปล่อยเด้ตามสูตรของเฮา
เอ่อเลขตรงเลขดังแต่ละสำนักคือมาตรงกับของแม่เพชรเด้ค่ะบ่แม่นแม่เพชรไปตรงกับผู้อื่น
อ๋อมันตรงเด้อเออ จ้ะ บ่บ่เคยเอาเลขไผ
นะคะ เพราะว่าแม่เพชรเฮ็ดมาแต่ที่แรกเนาะแม่เพชรเนาะ
ขนาดศูนย์แปดเนาะสามศูนย์แปดเขาเจ้ายังว่าเจ้าคือเฮ็ดเลขบ่คือหมู่เอาก็เฮ็ดตามสูตรงวดก่อนก็เฮ็ดได้หนึ่งห้าเก้าก็ก็บ่เอาก็ตัดออกว่าซั่น
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ซื้ออยู่ห้าเก้าหั่นบ่ได้ซื้อเลขสามตัวหนึ่งห้าเก้า
ค่ะ
อืม นี่เด้อค่ะ อันเลขหนึ่งห้าเก้านี่ก็ก็ก็ว่ามันบ่ออกสายนี้นี่นี่
เออเพจมีสตอรี่ให้ฟังเออเออ
หนึ่งห้าเก้านี่นี่ มันยองเอาตั้งแต่เก้าสามเจ็ดนี่
อืม
นี่มองนี่หนึ่งห้าเก้าบ่เอาโอ้จะมันศูนย์เด้อว่าซั่นดอก
อืม
อืมบาดนี้งวดก่อนน่ะมันมีสามหกหกแปดกับสามหกล้าน
อืม
มันก็เข้าอยู่มันแต่มันบ่เข้าสามตัว
อืม
อืมอ่างวดนี้มันก็มาเข้าศูนย์แปดสามงวด มันผิดงวดเก้าสองนั่นหนึ่งเก้าสองนั่นผิดอีหลีแต่ว่าหลักสิบมันบ่เคยพลาดจักเที่ย
จ้า จ้า บ่เคยพลาด
จ้ะ
หางวดผิดงวดเดียว
หลักสิบบ่เคยพลาดจักเที่ย
หลักสิบบ่เคยพลาดนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เออ เออ
จ้า
นี่ข่อยว่ามันบ่เข้าเลขเลขมันบ่เข้าตัวตรงสองงวดแล้วข่อยย่านมันเข้าตัวตรงอยู่นี่
อื
เห็นบ่แปะขาขาเอาบนเฮ็ดได้แปดห้าสอง
ม ค่ะ
ขาล่างเฮ็ดได้สองห้าแปดเลขก็ออกสองห้าแปดเลขล่างแปดสองนี่เริ่มเริ่มแรกนี่
ค่ะ อืม
ที่ข่อยตั้งข่อยเลยมาคำนวณ
อย่ามันสิย้อนคือของเก่าแม่นบ่แม่เพชร
จ้ะ อืมจ้ะ
ใช้แม่เพชรเปิด
ถ้ามันออกคือเก่าก็คือนี่แล้วนี่แปดห้าแปดเลขล่างแปดแปดล้วนแล้ว
เออ อืมแม่เพชรเปิดไปมันโอ้นี่แม่นบ่
นี่ นี่ตัวสุดท้ายนี่นี่นี่ตัวนี้ชุดชุดเมื่อกี้นี่มันผิดอีหลีผิดอีหลี
อ๋อนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอเคโอเค
ก็ต้องยอมรับว่าผิดแต่หลักเก้ากับหลักหนึ่งเนี่ยมันมันมันเลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ดนี่
อืม ค่ะ
งวดงวดนั้นมีแปดมีศูนย์มีสามมันก็เข้าศูนย์สามสามศูนย์ล่างนี่เด้มันมันมาเนี่ยมันมันจะมาทีละสี่ตัว
อื ม ค่ะค่ะ
บัดที่นี่อันนี้ล็อกนี่ก็สี่ตัวอยู่แต่เลขแปดมันมาเป็นจังสี่มันก็เลยเป็นแปดสองหมอง
อื มแปดสองหม่อง
จ้ะ
แสดงว่าเลขแปดนี่มีกำลังแรงหลายแม่นบ่
กำลังแห้งหลายพอแต่เก่งเลขมากก็มีรอบนี้แหละมีแปดสองหมอง
อ๋อท่านผู้ชมค่ะ
เห็นว่านี่มันมันมันมารอบรอบรอบที่แรกนี่อันน่ะอัน อันเลขติดสี่สองห้าแปดขอขอบริวารอันเลขติดนั่นนี่
จ้า
มันจะเป็นติดสี่สองห้าแปดเออ
อืม
ถ้าตามเกมมันก็จะแปดห้าสองแปดหกสองสองห้าแปดสองสี่แปดมันผัดมาออกสองห้าแปดเลขล่างแปดสอง
อืม อืม
กระสูตรเดียวกันนี่ละศูนย์แปดสามยังกระสูตรเดียวกันหมด
อืม
จ้ะ
อืม
นี่แหละมันอยากจะให้มันออก อยากให้มันออกสองห้าแปดเลขล่างแปดสองถ้าเขาซื้อสี่ตัวมันก็ได้สองเด้งได้นี่เพราะว่า
อืม
ขานี่ขาบนเฮ็ดได้แปดห้าสอง
อืม
เออบานนี่ขาบนเฮ็ดได้หกแปดแปดขาล่างเฮ็ดได้แปดห้าแปดคนว่าเงือดแท่งเดิมมันจะคล้ายๆกันอยู่เด้
อืม อื ม อืมอืม
เออนี่หกแปดแปดมองมันออกหนึ่งห้าเก้า
อืม
อันตัวนี้มันมองมันออกอันสองห้าแปดนะ
อืมอืม
เออมองสองแล้วมันืเขาคักๆเนี่ยคือหนึ่งห้าเก้าแล้วก็หนึ่งกับสองห้าแปดล่ะ
อ ม จ้า
กับตัวอันโค้งสุดท้ายสามศูนย์แปดเลขเลขล่างสามศูนย์โค้งสุดท้าย
ที่มันเข้าคักๆนี่แม่นบ่
อืมโค้งสุดท้ายอืม
อื ม
เพราะว่าถ้าจัดเป็นโค้งสุดท้าย
อืม
อันนี้ถ้าจัดเป็นโค้งสุดท้ายก็คือแปดแปดสี่เลขล่างแปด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 ห้าเลขล่างแปดแปด
อืม
โค้งสุดท้ายสามศูนย์แปดเลขล่างสามศูนย์สามศูนย์เก้าเลขล่างสามศูนย์จบอืมโค้งสุดท้ายเที่ยวที่ที่มันดังๆอะนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืมนั่นล่ะ
เที่ยวนี้สิเป็นคือจั่งเที่ยวที่ผ่านมาบ่ที่
ว้ายก็อยากให้มันเป็นแต่ว่าคุณมาเจ้ามั่นใจบ่จักแล้วข้อยก็บ่รู้จัก
ท่านผู้ชมคะแดงจึงคืงโค้งสุดท้ายแม่เพชร
แดงจึงกึง เออ
บ่ธรรมดานะคะโค้งสุดท้ายแม่เพชร
เออจ้ะ แต่แปดนี่มันจะมาแน่อยู่ดอกแปดนี่คิดว่าเลขติดมันจะมีสี่มีห้ามีแปดสิเข้าวินบ่
อืม อืม
ถ้ามันมามีหนึ่งมีสองมีสามมีอันเจ็ดละไก่หาโคกเลยข่อยนั่น
อืม
อืมแต่ว่าที่ผ่านมาเลขติดบ่พลาด
แม่เพชร
อืม
แต่ว่าเลขแม่เพชรสี่นะติดของอาจารย์ดังๆเนี่ย
ว่า
หลายคนบอกว่าสี่ไม่มาแต่อาจารย์คนนั้นแกบอกว่าสี่มาแน่นอน
ก็ไม่รู้ก็ก็เก่งตามสูตรของข่อย
เออ ใช่นั่นล่ะมันตรงกับของแม่เพชรนั่นน่ะ
เห็นบ่นี่มองนี่ศูนย์แปดสามมันอยู่มองนี่เด้
อืมอืม
น่ะน่ะนางศูนย์แปดสามมันอยู่มองนี่บาท
อืม
มันแล้วมาตีกลับเป็นนี่ศูนย์แปดสามเด็กสามมาอยู่นี่เป็นสามศูนย์แปดเลย
อืม
ตีกลับมามันจะเวลาเวลามันเป็นโค้งสุดท้ายมันจะตีเลขแปดที่แล่นมาอยู่นี่เลขแปดที่แล่นมาอยู่นี่นี่คือคือจังสามศูนย์แปดนี่มันจะเป็นศูนย์แปดสามนี่บาทเลขสามตีมาใส่นี่สามศูนย์แปดเลขล่างสามศูนย์เลยอยู่จุดนี้นี่
ค่ะ จ้ะ อ๋อ
นี่อยู่จุดนี้เมื่องวดก่อนมันอยู่จุดนี้นี่
อืม
นี่นี่ไงนี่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 นานาเอามาให้เบิ่งนี่
จ้ะ
นี่ได้เพชรเก่งได้ตัวใดนี่สองสี่ศูนย์เลขล่างศูนย์แปดนี่นี่
อืม
บาทบาทนี่เขามาจัดเลขสามตัวใส่จะเป็นศูนย์แปดสามศูนย์เก้าสามเอาขาล่างเฮ็ดได้ศูนย์แปดสามเอาขาบนเฮ็ดได้สองสี่ศูนย์กับสองหกศูนย์
อืม อืม
นี่นี่เห็นบ่มันเข้า
อัน
สองห้าแปดเลขล่างแปดสอง
อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเนาะ
จ้าหัวที่ผ่านมา
ที่มันเข้าคักๆนะคะท่านผู้ชมคะ
แต่ว่าเลขสามตัวมันก็มีแค่นี้แหละสี่ตัวตลอด
ค่ะค่ะอันนี้คือโค้งสุดท้ายของแม่เพชรเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายนี่เออ
ค่ะแม่เพชรเขียนให้เบิ่งตัวแดงจึ้งครึ่งอยู่
<laughs> รางวัลที่หนึ่ง
บ่ธรรมดาป๊าด
หมดแล้วซื้อตัวละสองร้อยได้หรอยายเพชรเพราะว่าไม่ต้องโตดเพราะว่าเขาหมุนเอาหมุนสามกลับอืมอันนี้ก็หมุนสามกลับอันนี้ก็หมุนสามกลับนี่นี่หนึ่งสองสามนี่ตัวนี้จังโตดนี่หกเก้าแปดนี่โตด
เออ เออเราหมุนเอาเลยแม่นบ่ อื ม ค่ะ ท่านผู้ชมคะแม่เพชรเพิ่นจัดแล้วเด้อเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็
จัดแล้ว ก็เอาไว้ผู้ละสิบบาทเก้าบาทแต่พ่อบ่ต้องไปซื้อหลาย
จัดไปเลยค่ะค่ะค่ะ หกแปดแปดหกเก้าแปดแปดสี่แปดแปดห้าแปดนะคะเน้นโค้งสุดท้ายคักๆเลย
นี่พอเบิ่งนี่เห็นปะแม่แม่แม่ผมฝันได้หวยสี่แปดฝันว่าปู่เชียงใหม่มาบอกว่าซั่นเด้
เออ เออ
ปู่ปู่เชียงใหม่มาบอกถ้าอยากได้เงินไปเอาใต้พรมพรมสี่คูณแปดพนางสิอ้าวเพิ่นบอกเจ้าว่าเมียเก่งเด็กได้สี่สี่แปดเด้
เออ โอ
สี่แปดแปดสี่แปดเด้
้ เออ
เออมันจะออกจริงๆหรือเปล่าหรอพ่อก็ไม่รู้ก็พ่อฝันมาสั่นละว่า
โอ
เออก็เลยบอกสู่ฟัง
้ ท่านผู้ชมคะความฝัน
<laughs>
ความฝันของพ่อบ้านแม่เพชรร้อยล้าน
อืม อืมเออ
เพิ่นฝันว่าหลวงปู่มาบอกแม่นบ่
ไม่ใช่หลวงปู่ปู่ที่เชียงใหม่
ปู่ที่เชียงใหม่เออ
เออเพิ่นตายนานแล้วเออเพิ่น้ตายนานแล้วเพิ่นก็เลยมาเข้าฝัน
โอ อืม
อยากมีเงินก็ให้ไปอันเอาไปเอาที่ใต้โต๊ะสี่คูณแปดกำลังที่บาเพิ่นเราไปเอามีแต่เงินใบร้อยใบเศร้าคนนางสิ
เออ โอ
ผมไป้เอาผมเห็นมีแต่ใบแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบระวางสิ
เออ
อยู่ใต้โต๊ะสี่คูณแปดเมื่อวานนี้ยังมาเศร้าแล้วเปล่า
โอ้เอ้าท่านผู้ชมมันมาเข้ากัน
อืม บ่รู้ว่าเมียเฮ็ดเลขได้เท่าใดดอกเพิ่นบ่รู้จัก
ชุด เออชุดบนล่างของแม่เพชรเห็นบ่มีสี่แปดแปดสี่นะคะ
เออ เลขข่อยมันน่ารักเด้มันมีแค่สี่ตัวจังซี่ตลอดนะมันน่ารักเออ
เออ มันไม่ได้เยอะเนาะ
แม่นเจ้ามาแม่แม่นเจ้าเลขบ่ออกงวดงวดมากก็เฮ็ดได้ซ้ำนี่เด้
เออ
ถ้ามันเข้ามันก็คือเข้ามันบ่เข้าก็คือแล้วเออ
เลขแม่เพชรไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมค่ะบ่หลายโต
ข่อยบ่ได้เอาเลขผู้ใดมาเฮ็ดจักเม็ดอืม
แขนแขนบ่วุ่นวายกับไผ
บ่ข่อยบ่เอา
งวดนี้มี
เลขขนาดข่อยเห็นเลขเขาเจ้าห้าเจ็ดล่างข่อยก็ยังเออก็ออกก็โลด
งวดนี้มีเลขแค่มีสี่มีแปดมีห้ามีหกมีเก้าแค่นี้เนาะแม่เพชร
เออเออถ้าถ้าเออถ้าจัดถ้าจัดตรงนี้แต่ว่าเลขติดมันจะเป็นอย่างนี้นี่
เออมีเลขห้าตัว
ติดมันจะมีมาแค่สี่ห้าแปด
กับเจ็ดอีกตัวหนึ่งแค่นั้น
เจ็ดบ่มีเด้
อือ นั่นเด้เจ็ดแปดข้างล่างอันนี้
เออเจ็ดแปดล่างเอออันอีนางเอกเลยอีนางเอกเจ็ดแปดล่าง
เออ เออเลขอีนางเอกเล่าเห็นบ่โอ
เจ็ดแปดล่างถ้ามันเข้ามันก็คือเป็นเจ็ดแปดล่างก็สิบ่กลับจักเทีย
้ นี่นะคะ อันนี้เลขนางเอกด้วยค่ะท่านผู้ชม
อืม อืม
อันนี้เลขนางเอกเจ็ดแปดนะคะเออแปดแปดเจ็ดแปด
นี่นางเอกนี่ เจ็ดแปดล่างนี่ คนนี้จะเป็น
ระวังระวังด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
งวดบางหันเพิ่นก็เป็นอัน ศูนย์เก้ากับเก้ากับมา
อันนี้คือโค้งสุดท้ายของแม่เพชรนะคะ โค้งสุดท้ายแม่เพชรเราเคยเข่าสามตัวอยู่เรื่อยเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เขาสามเทียแล้ว
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็อย่าชะล่าใจ
ก็เขาเก่งมากนี่หกเทียเขาสามเทีย
นั่น
เลขสามตัวอันนี้ถ้าล่างสลับกันก็คือแปดสี่แปดแปดสี่เลขล่างแปดแปด
อืม ค่ะ
แปดแปดห้าเลขล่างแปดแปดจบมันสูตรมันเป็นจังซั่น
อืม อืมอืมตามสูตร
อืม
ค่ะท่านผู้ชมคะอันนี้คือสรุปโค้งสุดท้ายของแม่เพชรเนาะค่ะเนาะแม่เพชรเพิ่นก็ความสามารถในการคิดคำนวณ ความน่าจะเป็นของตัวเลขหลาย
คำนวณเลข มากเลข
เราสามารถที่สิเว้าได้ทุก
อืม
ทุกอย่างที่ที่เกี่ยวกับตัวเลขนะคะ
<laughs> ขนาดเลขเล่า
เพราะฉะนั้นแม่น
เลขเล่าเจ็ดแปดล่างเด้อ <laughs> เกียบถือกันก็เลยไปซื้อแปดสาม
เลขล่าออกแปดสามแล้วก็ยังถูกเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะดู
บ่เคยบ่เคยบ่เคยจักเทียก็เลยไปซื้อน้ำเขาก็เลยถือ
ค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของแม่เพชรเนาะค่ะเนาะ
จ้า จ้า
แม่เพชรโค้งสุดท้ายตามนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
แปดสาม
ท่านผู้ชมที่เขามาแล้วถ้ามักถ้าชอบก็
ถ้าแปดสามสามถ้าแปดกับพี่แปดสามมันละอีกตัวหนึ่งหลักแปดก็ต้องเต็งแปดสามนั่นละจ้า
กด ค่ะ ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะท่านผู้ชม
เอาแปดสามใส่เขาเจ้าเนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ร่องแปดสามเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเลขอัน
อืม
เลขเลขตัวนี้มันเป็นสูตรตลอดปีเด้
จ้า
เออก็มีแปดกับแปดสามกันเก้ากับเก้าสี่
อ่าสุด ค่ะ
สูตรสูตรสูตรตลอดปีเกียมันออกแต่ว่าเอาใส่เขาเจ้าเบิ่งน้ำเนี่ย
อื ม สูตรสูตรตลอดปีท่านผู้ชม
สูตรตลอดปีหลักแปดที่แปดสาม
อ้าว สูตรตลอดปีถ้าหลักแปดจะมาแปดสามอีกตัวหนึ่งนะคะ
อืม อืมตลอดตลอดปี
นี่คือโค้งสุดท้ายของแม่เพชรแถมมานะคะท่านผู้ชมค่ะ
อืม แถมแถม
แถมแถมมานะคะ
อืม ลองเบิ่ง
แม่เพชรฝากอีหยังถึงท่านผู้ชม เอฟ ซี แน่โค้งสุดท้ายเป็นจั่งใดน้อ
โค้งสุดท้ายก็ว่าเป็นแปดแปดสี่เลยจ้า
ค่ะ
กับแปดแปดหาเลขล่างแปดแปดนี่แหละ
ค่ะ